นะครับวันนี้เหลือเน็ตเส้นเดียว เน็ตแคทเน่าครับเน่ามา5วันแล้วที่ร้าน วันนี้วันเสาร์ที่ 7 เดือนกันยา 2556 มาฮะดูกันว่าเน็ตเหลือเส้นเดียวจริงไหม อีกเส้นหนึ่งเน่า ดูจากเราเตอร์ครับ อันนี้เส้น Cat นี่ TOT Fiber Optic ครับ2ตัว ดูบรรยากาศในร้านครับวันนี้มาดูกันว่าเน็ตเส้นเดียวเอาอยู่ไหม
ตอนเลิกกับไอ้บุบเตะยัดที่โหดเลย225ตีเข้าไลฟ์ตลอดครับ ถ้าว่าบ่แสบ
บอลบอลบอลเอามันบอล
นี่กำลังทำเกมให้ลูกค้าอยู่ อัปเดต
เอากระไดบ่แมง
บัตรเอาของเลยบัตร
บอไปอีกบอ
มีหอนครับเดินดักเน็ตเส้นเดียวทั้งร้าน 40 เครื่อง
เร็ว
มาดู PB กันบ้าง
นีโวเนี่ยนีโวเนี่ย สารเลือดดิสารเลือดดิ
มันน้ำหาอยู่เด้
บอลบอลบอล บอ กดนี้ ร่องกูร่องคอหัวหน้าซอยกันดู
โอ้โหครับเดินเข้าไปเดินระเบิดเลย
กูร่องคอแม่ ลูกแป้นขยายแม่กดแม่ เดี๋ยวเถอะ
เซียนสไนครับ โอ้โห
มันมาดันป้อมแล้ว
สารเลือดมันน่ะบัตร
มีแผงหอน3เครื่องครับเดินจอยกัน
ยันตอนไหนวะ กดเลิกแม่ ลูกซองมาเปลี่ยนนะ
สัวเฝ้าป้อมแม่มาดันแล้วแม่ ตายตายตาย
เส้นเดียวเอาอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง
เอาซูมาเอาซอยกูดู
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาแหลงซอยกูแน่
เหี้ย
ได้ซื้อได้แม็กซื้อ
โอ้แพ้แล้วแพ้แล้ว
อะไรยอมแพ้เร็วจัง
โอ้เรื่องอะไรผมเนี่ย
นี่เคาน์เตอร์ออฟไลน์ครับ
เอาไหมเอาไหมชัว อีกสั่งไหม
ฮอนครึ่งล้าน PB ครึ่งล้าน ยูริ นี่สเปคเก่าครับ แรม 10/100 DDR2 ออนบอร์ดชัดๆ 6 ปีแล้ว อันนี้โปรอีกตามเคยครับ อันนี้ไม่ใช่การเทสนะครับ เป็นการ อัดของจริง กรณีที่แคทเสียมา 5 วันแล้วยังแก้ไม่ได้ ก็เลยถือโอกาสได้ใช้เน็ต 1 เส้น
เยอะเลยล่ะ
ดูทั้งร้านเลยนะฮะ
เมียมันเกิดตรงหัววะ
สังเกตง่ายๆครับที่ร้านมี 2 สเปค สีเทากับสีน้ำเงิน
กูละมึงเตะมึงเตะมึงเตะ ความไปความ
นี่อีกโซนหนึ่งครับ กำลังสมัคร
ล่วง
โอเคครับ ไปดูเซิร์ฟเวอร์กันอีกทีฮะว่าเน็ตเส้นเดียวดีหรือเปล่า นี่นะครับ มีเน็ตเส้นเดียววิ่ง ส่วนข้างบนเป็น เซิร์ฟเวอร์ จ่ายทั้งแยกเน็ตแยกเกมและดิเน็ต ดู on board โอเคครับ สวัสดีครับ